บอทแม่งยังเก่งกว่ากูอีกครับท่านผู้ชม เฮ้ยมึงอะ อุ้ยพี่เบิ้ม สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน TARGUI TV นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Left 4 Dead กันนะครับ และดูนี่สิครับ ผมไม่เคยเล่น Left 4 Dead สักครั้งหนึ่งเลย เขาเรียกว่า Left 4 Dead หรือ Life for Dead วะ ไม่รู้ว่ะ แต่คือไม่แน่ใจ มันมีโหมดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โหมดเยอะมากครับ ผมไม่รู้สักโหมดฮะ เราจะเล่นโหมดแคมเปญแล้วกันนะ ผมเล่นคนเดียวนะ เพราะว่านี่เป็นเวลาตีหนึ่งนะตีหนึ่งจริงๆเลย อันนี้ตัวละคร มีให้เลือกด้วยนะฮะ ผมขอเป็นนิกแล้วกันนะ ระดับความยากเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยขอคนเดียวนะ วันนี้ผมมาเล่นคนเดียวผมของ่ายก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ยอะไรวะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมขอให้มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะ ก็คือ ถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะ ตอนนี้เกมลดราคานะ เหลือแค่40 บาทเองครับท่านผู้ชม ผมก็เลยซื้อมานี่ไง อันนี้คืออะไร แมปเหรอ หรืออะไร ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แคมเปญอะไร ช่างมันแล้วกันนะ เรามาเล่นง่ายๆกันดีกว่า โรงแรมเนี่ยแหละ โรงแรมเหรอ อ่ะ 3 2 1อ่ะ โอเคนะ อะไรวะ เสียง อ่ะ คลิกขวาคือการโขกเลยนะ โอ้โหชิบหาย กูยิงขาเพื่อน ไป reload โอเค ตัว R ตัว R คือ reload สินะ ไป Jesus Christ, what are these things? มันส่อง scope ยังไงอะครับ เอา กูต้องเปิดใช่ไหมไป อุ้ยไอ้ที่กูเล่นไม่เป็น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  กูเล่นไม่เป็นกูเล่นไม่เป็น เอา ยิงหมดแม็กยิงหมดแม็กโอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะโคตรเยอะ มีผมอยู่คนเดียว จริงด้วย มันยังไม่จบครับท่านผู้ชม มันยังไม่จบ นี่แค่เป็นจุดเริ่มต้น ดูจากอาวุธแล้ว กูขอใช้ซองควงแล้วกัน ซองควงด้วยนะ เป็นนะ เอาระยะ เอาปืนง่ายๆไปดีกว่า โอเคมีอะไรอีกไหม น่าจะมีแค่นี้นะ นี่ทีนี้เราต้องไปเจอญาติพี่น้องเราข้างนอกนะ ไป ญาติพี่น้องเต็มเลย
What's with the suit?
ยิงมั่วมาก นิ่งนิ่งสองนิ่งสอง ญาติพี่น้อง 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 ยิงไม่โดนสักคน ญาติพี่น้องเต็ม ญาติพี่น้องตัวเป็นเนื้อ เนื้อย่าง MK เนื้อย่าง MK
Reload.
โหเพื่อนญาติ เพื่อนญาติ เพื่อนญาติปีนรั้ว เพื่อนญาติปีนรั้ว เป็นลิงเหรอ ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้ซันนี่หว่า เพื่อนญาติ โอ้โหเพื่อน
I'm a reload.
เพื่อนนี่มันไม่ใช่เพื่อนกู นี่มันโอ้โหยืนก็เป็นบอย
Reload.
บอยแบนด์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 เพื่อนกูโหดชิบหายเลยบอทอะไรวะเนี่ย บอทแม่งยังเก่งกว่ากูอีกครับท่านผู้ชม เฮ้ยมึงอะ น่าจะเป็นทางอื่น ทางนี้หรือเปล่า
Through the door.
โอ้โหเจอญาติพี่น้อง
Are those guys fireproof?
วิ่งมาแบบพี่ตูน เจอขวาน
Everybody grab a weapon.
ก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่าปืนพกอีกนะเราเป็นสายบู๊ซะด้วยสิ อ้าวพี่น้อง
Down here.
พี่น้อง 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 พี่น้องญาติสหาย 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 พี่น้องญาติสหายจ้าเอ๋ไอ้อ้วนหน้าประตูไอ้อ้วนหน้าประตู กูตกใจเพื่อนกูเองไอ้สัตว์คิดว่าไอ้อ้วนอีกตัว ไม่ได้เหยียดแต่มันคือเพื่อนกู อะไรเอาโดดเป็น
Mall must be close.
เด็กดื้อโดดเป็นลิงเลยโดดเหมือนเป็นลิงเลยเหมือนคนแก่แถวนี้คนแก่แถวนี้ มาอะไรกันเยอะแยะ ถามจริง โขกหน้า โขกหน้า ไม่ต้องใช้แล้วมั้งปืนใช้แค่ข้อศอกนี่แหละ ขอโขก โขกหน้า อย่างนี้อย่างนี้ ไปไหนอะท่านผู้ชม ต้องมีทางไปดิ แต่พอดีมันเล่นไม่เป็น เอ้า ตรงนี้เหรอ โอ้โหแค่กูปีนสะพานเข้าเว็บทันทีเลยเนาะ กว่ากูจะเจอว่ามันปีนได้ ญาติมาเต็มแค่กูปีน
Heads up!
ญาติมาอย่างกับ แฟนคลับเลยนี่หว่า ญาติเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านสหายมิตรตบหน้ากูโอ้โห รักกูกันจริงหรือเปล่า รักกูกันจริงหรือเปล่าถาม จริงๆ เถอะ
Little pick me up.
ว่าอันนี้คือต้องขึ้นสะพานยังไงกดไง
That's good.
อ๋อ
Over this dumpster.
อย่างนี้นี่เอง เอา ไอ้บ้า ไอ้บ้าทั้งหลายไอ้พวกบ้า ไม่ต้อง คงต้องใช้แล้วใช้แม่งอย่างเดียวอันนี้อะไรเหี้ยเอ้ย พี่เบิ้มมาไอ้สัส
Watch out!
พี่เบิ้มมาพี่เบิ้มมา ถึงมาม่าหรือเปล่า ถึงมาม่าหรือเปล่าถึงแล้วนะ ไม่ต้องแล้ว ไอ้บ้า อุ้ยพี่เบิ้ม ตกกระเด็นเลยนะ หายละ หายละ เหี้ย
We got lucky.
แม่งจะเอากู แม่งจะเอากูให้ได้เลยเลือดเหลือแค่
Stop squirming. I'm gonna heal you.
ขอบคุณมากเพื่อน โอเค ได้แล้ว มาไอสัตว์ทั้งหลายไอพวกบ้า พวกบ้าเอ้ย ขออภัยนะท่านผู้ชมผมอาจจะโชว์โง่นิดนึงเล่นไม่เป็น ต้องแป๊ดต้องแป๊ด ไอ้เหี้ยนั่นมันยืนเอ๋ออะไร มันยืนเอ๋ออะไร ล่วงมาเลยหัวแตก ญาติมาโอ้โหญาติมาโดนยิง โอ้โห ถามว่า ต้องขอบคุณมันจริงๆเพราะไม่งั้นกูหลงแน่ถ้าไม่มีซอมบี้ออกมา โอ้โหญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องญาติพี่น้อง ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องญาติพี่น้อง200 เมตร
Cricket bat here.
200 เมตร200 เมตร200 เมตรไอ้สัส200 เมตรไม่ต้องห่วง200 เมตร200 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 เมตรไม่ต้องห่วง200 เมตร200 เมตรไม่ต้องห่วง200 เมตร200 เมตร200 เมตรไม่ต้องห่วง นั่งตรงนั่งตายเลยตรงนี้ เฮ้ยนั่นมันพี่ปล่อยน้ำเขียวพี่ปล่อยน้ำเขียว
What is this shit on me?
โอ้ยมึงปล่อยน้ำเขียวที่อะไรตรงนี้ ตบปากแตก ชิบหายแล้วท่านผู้ชม
Gun store's just down these stairs.
ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว อะไรไม่รู้กูแปลไม่ออก โอ้โหเรียกญาติเลยนี่อย่างงี้ โอ้โหเรียกญาติ เรียกญาติเรียกฝูง ไปไหนต้องไปไหน ไปเอาโคลาในร้าน ไปเอาโคลาในร้าน
I got Freak Show soft drinks.
แล้ว
Let's head back.
ก็ไปไว้ล่าในร้าน
Lighten it up.
กูมั่วตอนนี้กูมั่วมากกูมั่วมากกูยิงมั่วมาก กู หายแน่อย่างนี้ชิบหายแน่อย่างนี้ชิบหายแน่อย่างนี้ชิบหายแน่ นี่คือยิงมั่วมากโอ้เรียกพวกใครแม่งโทรเรียกพวก ใครแม่งโทรเรียกพวกใครแม่งโทรเรียกพวกไอ้สัส ตกค้างหมดแม็กหมดแม็กหมดแม็กตกค้างหมดแม็กกูยิงหมด ต้องไปส่งน้ำต้องไปส่งน้ำอย่ามายุ่งกับกูกูต้องไปส่งน้ำ ส่งน้ำมันยากลำบากชิบหายกูเข้าใจแล้วฟู้ดแพนด้าลำบากแค่ไหน
Got the cola.
แน่ๆเลย แต่จะมาลีลำลีรอไม่ได้ จะมาลีลำลีรอไม่ได้ชาร์จเจออะไรไม่ต้องมึงต้องมา
Reloading.
นิ่งไปแล้วครับท่านผู้ชม เรียกเพื่อนมาข้างหลังแล้วเกลียดจริงๆเลยเพื่อน ญาติพี่น้องอะไรเยอะแยะ แม่งเอ้ย
Got the cola.
กดไปสิพี่น้องไปสิพี่น้องพี่น้องอย่ามายุ่งกับกูไอ้เหี้ยเพื่อนกูยิงท้ายหายเลย เก่งกว่ากูอีก
Make it right soon.
เฮียมึงจะส่งโคล่าแทนกูได้ ไหม
Got the cola.
กูไม่ถนัดงานส่งว่ะกูถนัดงานยิงยิงก็ไม่ได้เก่งเท่าที่ตัวเนี้ย
Reloading!
อะไรเขาให้กูไปทางต้องไปข้างบนครับท่านผู้ชมต้องไปข้างบน ต้องไปข้างบน สัตว์เอ้ยหญ้าเต็มตัวมึงมาเกาะกูทำไมเยอะแยะเดินไปไหนไม่ได้
Got the cola.
เฮ้ยโคล่าไปเร็ว ไป ส่งโค้ก ส่งโค้ก กูส่งโคล่าให้เจ้าของร้าน ให้เจ้าของร้าน ไป
Reloading here!
เจ้าของร้าน
I'll go through that in a day.
ยังไงต่อ
Oh, hell. Deal's a deal. Here you are. Reload.
ไป เจ้าของ ร้าน
There goes the tanker.
ไปต่อ
Let's get out of here.
ต้องไปตรงนู้นเหรอ ท่านผู้ชมครับ
God watch over you.
เมื่อ
Boomer.
บูมง Boomer บูมง Boomer แม่งมากันเป็นพวกเลย Boomer
Heads up.
ต้องรักษาเพื่อน เอาเวฟนี้ออกก่อน ไม่ต้องฝีมือเรา โอ้โหแม่งฝีมือ ส่อง scope ยังไง ส่อง scope ยังไง ไป
Reloading.
ปวดหัวเหรอ เอาพาราหน่อยไหม จับขมับเดี๋ยวกูเอาหัวออกให้ปวดนักปวดนักเอาหัวออกไปเลยปวดนักเอาหัวออกไปเลย โอ้โหปวดหัวเอาปวดหัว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 ไม่ต้องมีหรอก ปวดหัวอะไรไม่ต้องมีปวดหัวอะไรไม่ต้องมีปวดหัวอะไร ปวดหัวอะไรไม่ต้องมี มันให้เราไปเอาอะไรอ่ะโอเค
Hey, Molotovs.
ไม่ใช่ quest หลัก
All right, thanks.
หรือว่า quest หลัก
Take it.
เก็บไปแล้วกัน
Much obliged. Here you go, man.
แต่ที่รู้คือเราต้องตรงไปครับ ญาติรอ
Hey, look out!
ดูดิ เหี้ยอะไรของ
Don't shoot that car.
อะไรเยอะแยะเอาพารามาส่งแล้วครับเอาพารามาส่งแล้วครับ เอาพารามาส่งแล้วครับเอาพารามาส่งแล้วครับเอาพารามา จับหัวปวดหัวกันหรือไงถามจริงๆเหอะ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม
Safe house.
แบตเตอรี่จะหมด
Reloading!
I have no idea what that noise is.
โอ้ จะจบแล้วงั้นเหรอ จบแล้วอย่างนั้นเหรอ
Can we close that door?
จบแล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ยาวนานมากแล้วเนี่ย สำหรับผมคือผมอ่อนต่อเกมนี้มากไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยนะฮะโอเคโอ้โหอะไรกันเนี่ย ทำ damage เหรอ แค่700เอง ค่าอะไรจะประชิด มีแค่ผมแหละส่วนใหญ่บอทมันใช้ปืนกันใช้อาวุธใกล้ไม่เป็น โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็อาจจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ผมจะต่อไป part หน้ากับเพื่อนๆแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสนะครับโอเคคลิปนี้ก็ จบกันไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายกันล่ะ ฝันดีนะจ๊ะทุกคนกูได้เวลานอนแล้วเนี่ย ตี 1:40 แล้วบ๊ายบายครับท่านผู้ชม